นับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกันกับพี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี ค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ยังคงลงมาเรื่อยๆ พันสองร้อย ยังรับอยู่ดีดมาบ้างในวันนี้ขอกลยุทธ์นะคะ
ครับ
กรอบแนวรับแนวต้านของเซ็ตกับตัว เอส ห้าสิบ สักนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับการดีดกลับนะครับของตัว เซ็ต Index นะครับก็ประเมินว่าแนวต้านนะครับในระยะสั้นที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับน่าจะเป็นด่านแรกนะครับสำหรับการฟื้นตัวเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับแล้วก็ภาพของการเคลื่อนไหวเนี่ยน่าจะยังเป็นแนวโน้ม sideway นะครับออกด้านข้างนะครับแล้วก็อาจจะยังมีความเสี่ยงนะครับในแง่ของการที่จะถูกในตัวของตลาดในต่างประเทศนะครับมีการ take profit นะครับซึ่งจะทำให้ตัวของทิศทางนะครับของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับเพื่อจะทดสอบนะครับตรงบริเวณแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับอีกระลอกหนึ่งว่าจะเป็น bottom หรือเปล่าครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้น พันสองร้อย จะเป็นแนวรับใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ความเสี่ยงของการหลุด หนึ่งพันสองร้อย ลงไปเนี่ยนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะเยอะนะครับในในในเบื้องต้นนะครับถ้าไม่มีปัจจัยใหม่หรือว่าตลาดโลกเนี่ยมีการ panic แรงๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรากังวลอยู่ก็คือถ้าตลาดหุ้นมันมีการ sell off นะครับในช่วง ปลายเดือนตุลานะครับเพื่อรับในเรื่องของตัว ผลประกอบการนะครับของบริษัท หุ้นเทคโนโลยีนะครับในต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือหลังจากนี้ไปเนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้นะครับมันก็จะเป็นพีคนะครับแล้วก็ความเสี่ยงของการลงต่อก็จะเพิ่มสูงขึ้นครับผม
ค่ะ ตัวแนวต้านนะคะ ที่เป็นแนวต้านใหญ่ๆสำหรับรอบนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่รองคะ
ครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับถ้ามีการดีดขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ระยะสั้นเนี่ยควรใช้เป็นจุดของการขายนะครับเพื่อถือเงินแล้วก็รอการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หรือเส้นแนวโน้มขาลงนะครับที่ลงมาจากระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ตรงนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับการเปลี่ยนเทรนด์ในระยะกลางถึงยาวหลังจากนี้ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ยังเป็น อ่า เรียกว่าเป็น downtrend ได้ไหมคะ เป็น เป็นขาลงใช่ไหมคะ แต่ว่า sideway ข้าง
โครงสร้างในระยะกลางนะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะครับเพราะว่าดูจากกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นขาลงค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็การทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันเป็นแนว support พอดีนะครับของการลงในรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแนวรับนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันทำงานปุ๊บเนี่ยนะครับการดีดกลับขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ไม่เกินเนี่ยนะครับถ้ายังไม่ข้ามนะครับหรือว่าการขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วย่อลงมาเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นจุดของการขายเพื่อเอ่อเรียกว่าเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในแนวโน้มลงครับผม
ค่ะ นะคะ อ่า ส่วน เอส ห้าสิบ นะคะ ไปดูที่ซีรีส์ Z นิดนึงนะคะ เจ็ดหกสองจุดเก้าศูนย์
ครับ
นะคะ คือ อ่า มองขึ้นหรือมองลงมากกว่ากัน แล้วก็ถ้าลงไปนี่ไม่รู้ว่ามันจะต่ำสุดตรงไหน ตอนนี้ดูตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ สำหรับในในช่วงนี้นะครับในตัวของ เอส ห้าสิบ แซด สองสิบ เนี่ยนะครับกับการลงนะครับไปทดสอบเอ่อเจ็ดห้าห้าหรือว่าเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยระยะสั้นนะครับถ้ามีในฝั่ง short นะครับนะ ควรจะปิดทำกำไรนะครับแล้วก็การดีดกลับนะครับขึ้นไปที่บริเวณเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับให้ดัก short นะครับอีกระลอกหนึ่งเพราะว่าการฟื้นตัวนะครับของตัว ซี ดี แซด เนี่ยยังค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็จุด stop loss นะครับถ้ามีการเบรกนะครับแนวต้านที่เจ็ดแปดศูนย์ขึ้นไปนะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับการ short ในรอบนี้ครับผม
ค่ะ แสดงว่ามองลงมากกว่านะคะ เด้ง short
ยังเป็น เด้ง short ถูกครับใช่ครับ
ค่ะ ยังเป็นเด้ง short นะคะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายสักนิดนึงสำหรับอ่าตลาดที่ยังคงเป็น downtrend แบบนี้นะคะ
ครับสำหรับภาพของการฟื้นตัวนะครับเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดเนี่ยนะครับก็ประเมินว่าด่านนะครับในระยะสั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แล้วก็ถ้าขึ้นนะครับเข้าใกล้แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยควรใช้เป็นจุดของการขายนะครับเพื่อเอ่อรอสถานการณ์หรือว่ารอในเรื่องของการฟื้นการทะลุนะครับด่านสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นภาพของการฟื้นตัวของตัว เซ็ต Index เนี่ยผมคิดว่ากรอบนะครับที่ใหญ่ๆน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ไปตามปัจจัยในต่างประเทศนะครับในช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้านะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งของทางฝั่งสหรัฐครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ยังคงมองตลาดลงนะคะ แนวรับนะ strong support อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แนวต้าน หนึ่งสองห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ น่าจะยังไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ ส่วนกลยุทธ์ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็เป็นลักษณะของการเด้ง short ค่ะนะคะ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ เด้งขึ้นไปก็ short ลงมานะคะ ให้จุด stop อยู่ที่ เจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ใครที่ run short มาตอนนี้เนี่ยนะคะ จุดที่จะ take profit ทำกำไรนะคะ เพื่อปิดขา short กินคำโตที่ run มารอบนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดห้าห้า กับ เจ็ดห้าศูนย์ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสเด้งนะคะ เพราะฉะนั้นยังคงเป็น downtrend นะคะ ยังเป็นขาลงอยู่สำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ ส่วนในกรณีที่ใครต้องการที่จะเพิ่มผลตอบแทนให้สูงนะคะ กว่าการเข้าไปเล่นตัวของ เอส ห้าสิบ Series Z นะคะ ก็จะมีตัวของ ดี ดับเบิลยู ค่ะ ที่ช่วยทำให้ท่านเนี่ยได้กำไรมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ high risk high return เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องอย่าลืมศึกษาข้อมูลนะคะ การใช้เครื่องมือทางการเงินจะช่วยเพิ่มผลตอบแทนที่สูงมากๆให้กับท่านได้นะคะ ก็ใครที่อยากจะ ตัวอยากจะมองลงตามนะคะ นักวิเคราะห์หรือว่าอยากจะทำกำไรในตลาดขาลงสามารถเลือกตัว ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie ได้นะคะ จะมีตัว put ค่ะที่เป็น เอส ห้าศูนย์สองแปด พี สอง ศูนย์หนึ่งสอง ซี ตัวนี้เนี่ยจะมีค่า gearing สิบเอ็ดจุดสอง sensitivity อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะคะ ใครที่ชอบเทรดนะคะ ดี ดับเบิลยู หรือเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ ให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ มีสภาพคล่องสูงมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาติดตามทำความรู้จักกันนะคะ เพิ่มเติมได้หลากหลายช่องทางพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ นะคะ แอดเลยค่ะ แอดไทย ดี ดับเบิลยู หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงบริเวณมุมจอนะคะ ก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้จะมีบทวิเคราะห์เสิร์ฟให้ท่านถึงทาง ไลน์ เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามทำความรู้จักนะคะ ดี ดับเบิลยู สองแปด Macquarie ได้ก็คือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูล